และวิธีการห่อที่ Orawan's farm แนะนำให้ใช้เลยนะคะ คือการห่อแบบ mini skirt นะคะหรือว่ากระโปรงสั้นชายถุงต้องเลยจากช่อจันทร์มาไม่ต่ำกว่าหนึ่งฝ่ามือนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องเลือกใช้ไซส์ของถุงน้ำตาลนะคะ ให้เหมาะสมกับขนาดจั่นของท่าน ถุงห่ออินทผลัมออร่านะคะ มีให้เลือกตั้งแต่จั่นเล็กจนถึงจั่นใหญ่สุดเลย ยี่สิบ กิโลก็มี และที่สำคัญเราแนะนำให้ห่อคู่กับถุงตะข่ายด้วยค่ะ ถุงตะข่ายของเรานะคะ เป็นเจ้าเดียวที่ผลิตไนล่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้องกันปัญหาเรื่องเชื้อราและให้ลมโฟที่สำคัญนะคะ การห่อในระดับสูงแบบนี้ขั้วจันทร์ที่เรามัดอย่างเรียบร้อยด้านบน ป้องกันน้ำที่ไหลเข้าไปในช่อจันทร์ ถุงที่พอเหมาะไม่ใหญ่ไปและไม่เล็กไปเพื่อทีมงานเข้าไปตรวจสอบคุณภาพสามารถเปิดขึ้นเปิดลงได้พอดี ย้ำนะคะ ถุงถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ป้องกันผิวของอินทผลัม เพราะฉะนั้นถุงกระดาษต้องอยู่ข้างในนะคะ ถุงตะข่ายอยู่ด้านนอกเท่านั้น อันนี้ฝากย้ำไปให้เพื่อนๆเลย ถ้าเราห่อแบบนี้แล้วมั่นใจได้เลยค่ะ คุณภาพผลผลิตออกมาดีแน่นอน แล้วก็ตรงตามตลาดต้องการ คุณจะสามารถขายผลผลิตได้มากขึ้น เงินที่เข้ากระเป๋ามากขึ้นจ้า